ทุกท่านครับ
พิมพ์ใจเตรียมไข่ต้มกับลิโพไว้ให้แล้วโอ้โห
ในระหว่างงานแต่ง ของพิมพ์ใจกับผู้ปู่ขวัญ เป็นเวลาเดียวกับเจ้าสมัย เดินทางถือดอกไม้มาจะมาร่วมในงานอะไรจะเกิดขึ้น
เฮ้ย มึงมาไงเนี่ยเพื่อน
อ้าวสมัย
กูก็มาร่วมงานแสดงความยินดีกับพิมพ์ใจเขา
มาร่วมความแสดงความยินดีเอาเชิญเข้าห้องในเลยห้องในเลย
อ้าว นึกว่าไม่มาใช่ไหมเข้ามาเข้ามาเข้ามา
เออ
กูขอคุยกับพิมพ์ใจส่วนตัวหน่อยได้ไหมวะ
เอาได้สิ
อะไรอ่ะ
เออ
ไปตามเขาหน่อยได้ไหม
เอางั้นไง
เออเออได้ได้เอามาเหอะมาเหอะ
โอ้
สงสารมัน
ไอ้ไหมเป็นไรวะ
พิมพ์ใจไอ้ใหม่
ดีใจกับพิมพ์ใจเขา
ไอ้ใหม่มันอยากคุยกับเธอ
ดีใจมันหน้าไม่สดชื่นเลยวะ
พี่ไหมมาเหรอจ๊ะ
เออมันบอกว่าอยากคุยกับเธอสองคน
ได้จ้ะได้จ้ะเดี๋ยวฉันออกไปนะ
ออกไปแป๊บนึงเออเออ
เดี๋ยวพิมพ์ใจมานะจ๊ะไปรับแขกแป๊บเดียวนะ
แป๊บเดียวเดี๋ยว เดี๋ยวพอไปคุยเสร็จก็ค่อยๆลดน้ำหอยกัน
น้ำสัง
แน่คล้ายๆกัน ให้ฉันนั่งเป็นเพื่อนไหม
พี่ไหม พี่ไหมมางานแต่งฉันด้วย
พี่ต้องมาสิ
เออ
มาเพื่อแสดงความยินดีกับพิมพ์ใจ ที่วันนี้พิมพ์ใจจะมีความสุข มันอาจจะไม่มีค่าอะไรมากมาย แต่พี่ก็ให้ด้วยความเต็มใจ ของขวัญเล็กๆน้อยๆจากพี่ในงานแต่งของเธอ
ขอบใจนะจ๊ะพี่ไหม
เก็บไว้นะ แต่ถ้างานของพี่ พี่ไม่ขออะไรมาก ขอแค่เธอแต่งชุดดำไปงานของพี่ก็พอนะพิมพ์ใจ
พี่ไหม ทำไมพูดแบบนี้ล่ะจ๊ะพี่ไหม
พิมพ์ใจเอ้ยพิมพ์ใจพิมพ์ใจเข้าพิธีเถอะลูก
จ้ะแม่
เข้าพิธีเถอะเดี๋ยวจะเลยเลิกเลยยามอ่ะไอ้หนูเข้าพิธีเดี๋ยวจะเลยเลิกเลยยามนะลูกนะ
จ้ะจ้ะ
เฮ้ยไอ้ไหมมาแปลกๆนะ
เฮ้ย มีแขกมีเหลืออีกไหมเนี่ย
เออ
เอ็งสองคนอะไปต้อนรับแขกหน่อยไป
ไอ้ไอ้ไอ้บอลไปดูรับแขกเนี่ย
เออไปเด้
แล้วบอกการ์ดไว้ร้อยกว่าซองอะคิดดูดิ
เออ เห็นมีมาคนเดียวเองเนี่ย
เฮ้ยมีใครอีกไหม
เฮ้ยข้างในอะมีใครมาอีกไหม ฮะ
ไม่ต้องปรึกษากันแล้วใครจะออกก่อนกัน
มึงมึงจะเอายังไงกัน เร็ว
เข้ามาเลยโอ้พวกมึงนี่ต้องให้กูออกไปต้อนรับเอ้าเฮ้ยมึงมาเอาไงเนี่ย
เฮ้ย เอ้า มึงรู้หรือเปล่ากูไม่ได้มาคนเดียวเนี่ย
ไม่เมาเดี๋ยวมึงเอาใครมาด้วยอ่ะ
พระองค์ท่านกฤษดาเสด็จมาด้วย
เจ้าเสด็จมาเอาแล้ว
เออ ไปบอกไปบอกแม่งานไปบอก
เฮ้ยว่าไง
ไปบอกไอ้ด้งเลยให้มารับ
ไอ้หนูเดินงานนี่หนูเดินงานนี่
ไอ้เด็กเหี้ย เรียกไอ้หนูเดินอ่ะ
ไอ้ด้งใครมาเนี่ย
อ้าว พระองค์ เออพระองค์
งานอะไรวะ
งานแต่งงาน
ใครแต่งงาน
ไอ้ไอ้ไอ้ฝันครับ
ไอ้ขวัญจะแต่งงาน
อ่ะ
แล้วทำไมไม่มีการส่งการเชิญเลยบอกกู
พระองค์ได้การ์ดไหม
ไม่ได้
มีใครไปบอกไหม
ไม่มี
เอาแล้วพระองค์ทรงพระเสือกมาไง
ไม่ได้เสือก กูรู้ว่าทหารกูจะแต่งงานเนี่ย กูเนี่ยเป็นเจ้านายมัน แล้วทหารคนสนิทกูจะแต่งงานกูจะไม่มาได้ยังไง
อ๋อแล้วพระองค์จะกลับเลยหรือว่า
จะกลับยังไงจะเข้าไปข้างในเป็นประธาน
ไปเป็นประธาน
เออ
โอ้โหหาใครดีเกินพระองค์ไม่มีอีกแล้ว
อืม
รู้ว่าทหารจะแต่งงานจะไปเข้าไปเป็นประธานด้วยแน่ยังจะเสือกเข้าไปอีก
มึงไปบอกแม่งานมารับกูดิ
ทำไมไม่บอกว่าเราเก็บการ์ดได้ล่ะ
เออไอ้ไอ้วอขี่มอเตอร์ไซค์ร่วงมึงทำการ์ดร่วงป่ะ
บอกหญิงแม่มารับหน่อย
เออแม่แม่
อะไร
เจ้าเขาเสด็จมาเนี่ย
ตายแล้ว
เออ
เฮ้ยกูไม่ได้บนอะไรไว้นะเจ้ามาตามถึงที่เลยเหรอ
แกก็เป๋
อะไรทำไมอ่ะ
เจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์
เหรอ
เออเขาไม่ได้การ์ดเขาเสือกมาน่ะ
เออเหรอ เจ้า ยืนเล่นกับไม่ซื้ออยู่อยู่นะจ๊ะ พอดีการ์ดหมดไม่ได้ไปแจกเลยแต่ไม่ต้องแจกเจ้าก็มาเองได้นี่เนาะ
อือฮึ
เชิญเสือกเออค่ะเชิญข้างในค่ะข้างในเชิญข้างใน
คนบ้านนี้มันพูดไม่ค่อยเข้าหูเลยวะ
กำไรกำไร
ไอ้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 ทหารนะกูถามจริงได้กับเจ้าไว้เดินติด
ชอบ องครักษ์นครนายกพยาพยา
โอ้มีองค์รักษ์กันดี
อีหนูลงมาก่อนลูกเร็วเจ้ามา
ฟาบาทเสด็จ
ไอ้ฝัน
ไอ้ขวัญ
เดี๋ยวจ้าก็ไอ้ขวัญกำลังเดินอยู่กำลังยุ่มย่ามอยู่
ไอ้ฝันลงไม่ไหวแล้วเว้ยเฮ้ย
เดินเป็นชูชกแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึง
มึงเป่าจังเลยว่ะ
นี่อะไรกันวะ
เออพระเจ้าข้าถวายบังคม
ทหารกูเนี่ย เดี๋ยวนี้มันมองไม่เห็นหัวกูแล้วหรือยังไง
เออทรงได้โปรดพระเจ้าข้า
จัดงานสำคัญทั้งทีมึงจะแต่งงานวันสำคัญของมึงมึงไม่เห็นกูสำคัญเลยเหรอ
หาไม่ได้พระเจ้าค่ะ
มึงเห็นไหมเนี่ยวะฮะกูจะต้องมาเองการ์ดจะไม่ถึงกูไม่เป็นไรมึงให้ใครไปบอกกูสักคำก็ได้กูก็มาแล้วจนให้เขาตาหน้ากูว่ากูเนี่ยต้องเสือกมาเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เพราะฉะนั้นแล้วเจ้าสาวมึงสวยมากสินะ สวยหรือเปล่าเจ้าสาวมึงอะ
สวยพระเจ้าค่ะ
พอได้พอได้ ใน
ยังไงสวยหรือว่าไม่สวย
สวยในแถวเนี้ยไม่มีใคร
สวยพระเจ้าค่ะ
ไม่มีใครแซงเลยรูปร่าง
ทำไมวะ
เพราะว่าคนอื่นขี่จักรยานจะสามมันขี่รถเครื่อง
ไอ้บ้านนอกเรียกรถเครื่อง
อ้าว จะเรียกอะไรผม
เขาเรียกมอเตอร์ไซค์
นั่นแหละมอเตอร์ไซค์ไม่ใช่รถเครื่องไง
เถียงเจ้าเลยเนี่ยไอ้ดง
เพราะฉะนั้นแล้วเอาอย่างนี้นะไอ้ขวัญกูขอเห็นหน้าเจ้าสาวมึงหน่อยเถอะดูซิมันจะสวยสักแค่ไหนกันเชียว
นี่น้อง
อีหนูทำหน้าขี้เหร่ไว้ลูก
ทำยังไงอะแม่
เออ
แค่หน้าเหมือนแม่ก็ขี้เหร่แล้ว
เจ้าสาวของฉัน
หน้าขี้เหร่ไว้
มีชื่อว่าพิมพ์ใจอยู่ทางนี้พระเจ้าค่ะ
พิมพ์ใจ
พิมพ์ใจพิมพ์ใจถอยบังคมด้วยเพคะ
ไม่ยามเจอน้องจ้องหน้า องค์กฤษดา นั่งดู นึกอยากได้เขา มาเป็นคู่ หากไม่ได้ รวมอยู่เรื่องใหญ่ อยากจะบอกน้องเนื้อนิ่ง ช่างถูกใจจริง พิมพ์ใจ
ได้ฟังคำชาย เอ่ยชม ยกย่อง นิยมทุกอย่าง น้องกลัวระทม ต้องหลงทางจึงยังได้ วางใจไว้
มองจ้องพิมพ์ใจ ไม่เปิดไฟแล้ว แย่งนะปะโถ
ลักษณะจะนอนน้อยนะ
มองจ้อง พิมพ์ใจ เล่นเอาหวั่นไหว ผวา ให้ ตัวเรา ทุกรา กลัวเกิดปัญหา เสียหาย บอกน้องเจน แม่หน้ามน หากรักนฤพล มีภัย มองหน้ากันแล้วพ่อลูก
เอาเถอะไอ้ขวัญ
เดี๋ยวมีเรื่องแล้วพ่อลูกเดี๋ยว
กูถามมึงคำมึงเถิดเว้ย
พระเจ้าค่ะ
มึงรักกูเสมอไหน
รักพระองค์เสมอกล้าว
หากว่ากูต้องการสิ่งใด
แม้แต่ชีวิตหม่อมฉันก็ถวายแด่พระองค์ท่าน
<laughs> ให้มันได้อย่างนี้สิวะทหารกูมึงจำไว้ขวัญ ชีวิตมึงกูไม่ต้องการ สิ่งที่กูต้องการคือพิมพ์ใจคนรักมึงได้หรือเปล่าวะ
เออ
กูถามว่าได้ไหม ได้ไหม
หม่อมฉันยกให้พระเจ้าค่ะ
เฮ้ยไอ้ขวัญไปเลย พาไอ้ขวัญไปปฐมพยาบาลก่อนเร็วพาขวัญไปปฐมพยาบาลก่อนเร็ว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 เข้า และตัวยังเสาสลา โอ้ โอ้ยอย่างกระท้าวเวสสุวรรณเลยให้ปีนี้แกพิเทพ
ไหวไหมวะ
และเจ้าเราทำไมนิสัยอย่างนี้
มึงมึงมึงอยู่นี่แหละ เออสมมุติว่าเบอร์
เอาลูกพิมพ์ใจ
ไอ้ขวัญมันเป็นอะไรอะ
เป็นลมพระเจ้าค่ะพระองค์ท่านอย่าไปถือสาเลยพระเจ้าค่ะ
อะไรกันเรื่องแค่นี้เป็นลมมันเป็นลูกผู้ชายหรือเปล่าวะเป็นชายชาติทหารหรือเปล่าใจสอเหลือเกิน
เออขอเด็ก ไหนๆก็ไหนๆแล้วพระเจ้าค่ะพระองค์ท่านจะแต่งงานกับ อ่ะ
ถ้าฉะนั้นเราก็หยุดการแต่งงานเอาไว้ก่อนระหว่างเรื่องไอ้ขวัญ
พี่ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเพราะฉะนั้นแล้ว นำเจ้าสาว ขึ้นมาแต่งงานกับฉันที่ตรงนี้เลย
อ่ะ
นำตัวพิมพ์ใจขึ้นมา
เจ้าสาวนั่งเออตอนเนี้ยอ่ะ
เป็นทีกูละ
เออ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว ฮะ
นี่วิญญาณยายทวดเข้าไปสิงพิมพ์ใจหรือเปล่าเนี่ย
โทฟาบาทเนี่ยดีที่สุดแล้ว
อ่ะแล้วก็แล้ว
ได้ ได้ไปได้ยังกระซักพนวมเลย
อ่าใช่นุ่มนุ่ม
มันเนื้อมันจะยืดไปยืดมา
มึงนี่ไม่ช่วยซ้ำเติมอีก
นำตัวพิมพ์ใจขึ้นมา
พิมพ์ใจลูก ไหลตามน้ำไปก่อนนะลูกนะ
อ่าแขกทุกคนในงานเมื่อพิมพ์ใจนั่งแล้วก็รดน้ำสังได้เลยแม่งานเชิญเลย อย่าได้ช้าเดี๋ยวพระองค์ท่านมีภารกิจต้องทำต่อ
ไปเอาสั่งมาสิเร็วๆเข้า
ไปเอาสังมา
เร็วๆ
แควพอพอ อ่ะ เตรียมขามาแหก แขกมาหา หีอยู่น้อย
บันดาล ให้เธอเป็นคู่ของพี่ ฟ้าสร้างให้น้องพี่นี้รักมีเพียงชั่วหวานชื่น
ฟื้นแล้วเหรอ
พี่แสนรักแสนห่วงและห่วงทุกคืนขอให้รักราบรื่น เหมือนรักพี่เถิดดวงใจ ด้วยเขาเป็นเพื่อนร่วมคำสาบานของพี่ น้ำใจเขานั้นช่างดี สมพี่จะครองน้องได้ ไปสู่เรือนหอ ที่เฝ้า รอรับดวงใจ จะขอเจอกันชาติใหม่ ชาตินี้พี่ต้องขอลา พี่มีกรรม ทำไว้แต่ปางก่อน จึงได้ ตามมาย้อน ให้พี่จากการดา เธอทั้งสองเปรียบเหมือนดังดวงดารา ควรแล้วที่เดี๋ยวกิ่งฟ้า จะโน้มลงมา จะมองไม่ ไปเธอทั้งคู่ ไปสู่ ประตูสวรรค์ น้ำสั่งพี่ลังลงพลัน ด้วยมือพี่ ลังรถให้ ไปสู่เรือนหอ ที่เฝ้ารอรับดวงใจ ชาตินี้พี่จำจากไกล สู่แดนแห่งรถ พระธรรม
ไอ้ขวัญ
ทางนี้
ไอ้ขวัญ พาไอ้ขวัญไปโรงพยาบาลเร็ว
ตายแล้ว เป็นลมอีกแล้ว
ทำไมทหารกูมันใจเสาะอย่างนี้ เอาเป็นว่าพิธีแต่งงานครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี หากแม้ว่าไอ้ฝันไม่คือฟื้นขึ้นมาจากการสลบวันรุ่งพรุ่งนี้ให้มันขึ้นเฝ้ากูตามปกติ
พระเจ้าค่ะ
นับจากนี้ต่อไปฉันจะแต่งตั้งพิมพ์ใจเป็นอัครเอกมเหสีของฉันเชิญเถิดพิมพ์ใจ
ทหารทุกคนกลับแผ่นดินและแล้วองค์กษัตริย์กฤษดาก็พาพิมพ์ใจ